สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทั้งหลายแหละเจอกับนุ่นมนต์คนมาอีกหนึ่งคลิปครับมีอีกหกขั้นเด้อบัดที่นี่เด้อในส่วนของกระบะแคปรีโวสมาร์ทแคปปีสิบเก้าหรือว่าหนารออีกอันนึงก็คือเป็นรุ่น Z Edition ตัวแรกเออว่าสั่นว่าเป็นปีสิบเก้าแล้วที่นี่เป็นโค้งสมนะครับและที่สำคัญคือทุกขั้นโค้งสร้างดีเบิร์ดนะครับโครงสร้างที่เลือกมาไม่ถึงว่าโครงสร้างหลักนะครับไม่มีชนหนักนะ บ่มีไฟไหม้บ่มีน้ำท่วมอย่างทั้งสิ้นแหละครับ สภาพที่เห็นก็คือเป็นรถที่พึ่งมานะครับแล้วก็เห็นสดๆแบบนี้แต่ว่า ในการที่จะส่งมอบพ่อแม่พี่น้องมีการเก็บงานให้ตามใบเคลมนะครับเฮ็ดของเครื่องฟอกบงฟอกบ่อให้ย่างงามเลยเอาบัดที่นี่มาเบิ่งอีกหกคันนี้คันนี้ถูกต้อง ตาใจของพ่อพี่น้องคุณพ่อคุณเมียบ้างนะครับและที่สำคัญคือราคาบ้านออกเป็นทางการแต่ว่าผมสี อ่าเป็นราคาที่เคยขายเลยคือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ประมาณนั้นนะครับอาจจะถูกกว่านี้ก็จักหน่อยเอ้าว่าไป คันนี้คันแรกครับสี่เก้าเก้าหกครับคุณบอคุณแม่สี่เก้าเก้าหกก็เบิ่งโค้งสั่งครับ เนี่ย รถไม่เคยแกะเลยเคียครับเนี่ย รถออกจากโรงงานมากกับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยรถไม่เคยชนนะครับ นี่เบิ่งเอา เนี่ยเบิ่งเอา หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ มาเบิ่งในส่วนของ ยางครับนี่ยางกันเหลือๆเลย และที่สำคัญคือมาดูเลขไมล์ครับ โอ้บอสดีๆสวยๆเลยคันนี้ กุญแจได้ไหมสองดอกเลยครับคันนี้ เอาเลขไม่ขึ้นหน่อยแท้เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสองขั้นแรกกระโดดรวดครับ เนี่ยเกียร์เดินหน้าหกสปีดครับดีครับรุ่นนี้ครับ เนี่ยเบิ้งเอา แคปเปิดได้เก้าสิบองศาน็อตจังสี่ครับไม่เคยแกะ ลูกไม่เคยส้นนะครับก็เบิ้งเอาสภาพจังสี่ละเอาไปใช้งานต่อเนี่ยโค้งสมบ่ออกก็ออกบ่ออกก็ได้ครับมันลงเหลี่ยมให้อยู่แล้ว หรือเสียวออกเดี๋ยวไปใส่ไล่เนื้อผมก็มีหนึ่งสอง ขายว่าเกินหาพันดอกครับอันนี้คือโบเมนผมขายเองเนี่ยก็คือมี หน่วยงานขย่อมานำเสนอก็คือติดตั้งได้นะครับแล้วโค้งสมสีเอากลับบ้านก็ได้ครับ นี่ อย่างอะไรมันอยู่หลังนี่เด้อครับเด้อสงสัยมันอย่างหัวเขาจะถอดออกแล้วสวมไอ้ใส่ให้ ให้เปลี่ยนนะครับเลยบ่ได้ใส่ให้นะครับฮะเบิ้งเอาครับ คันแรกก็โดนซะแล้วนะครับนี่เบิ้งเอกสารภายในคันนี้ คันนี้ปีหนึ่งเก้าลงเล่มเลยกระบะบรรทุกติดตั้งโครงเหล็กนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย สองจุดสี่ ร้อยห้าสิบม้าดีเซลอันดับที่หนึ่งครับ โอ้คันแรกก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย คันหารถประมาณนี้ไปใส่ยูโรปีใหม่ปีสิบเก้านะครับ กะกลุ่มนี้แหละครับกำลังดีครับอ่ะคันที่สองเลยครับพี่น้อง ห้าหนึ่ ศูนย์สี่ห้าหนึ่งศูนย์สี่ว่าเบิ่งเอาครับ นี่ น็อตเบิ่งให้แกงสิครับ เบิ่งเอา ค่าเดิมๆน็อตเก่าๆเก่าๆโรงงานนี่ครับ เบิ่งเครื่องเพิ่นแน่นดีครับนะครับ เอาไปใส่งานต่อได้สบายๆเลยนะครับ ใส่งานต่อได้สบายๆเลย เอายางกะ จ้ะดอกเต็มอยู่ครับ เบิ้งออกมาเนี่ย จ้ะ เบาะขาดนิดหน่อยยุ่ยๆนิดหน่อยใส่ได้ต่ออีกครับกุญแจได้มาสองดอกครับคันนี้ครบเลย เลขมาอยู่ที่หนึ่งแสนสามพันกับสี่ร้อยสามสิบสามกิโลเมตรตามจริงครับ เกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับ นี่ภายในแบบนี้แหละครับเบิ้งเอา โอ้เป็นแต่ใส่คักพี่น้องเอ้ย เนี่ยโครงส้มนะครับเนี่ยเขาเรียกโครงส้มกล้องกับแถมไม่พร้อมนะครับ ใส่เครื่องมือ นะครับใส่อะไร ได้เลยนะครับ เนี่ยเบิ้งเอา ย่างอะไรก็อยู่ครบครับแค่นี้ สภาพจังสี่เลย โอ้งามงาม เอา ไม่อาจจะมีขูดมีบุ๊บเนี่ยจังน้อยกับเขาเจ้าก็เก็บงานให้คือเก่าละครับ ยังงามเลยแหละกลับบ้าน ปีสิบเก้าครับลงเหลมครับนะครับก็ สองจุดสี่ ดีเซลร้อยสิมาอันดับที่หนึ่งเนาะกระเบื้องเอา ต่อสำหรับผมนี่ขั้นไหนก็ได้ครับที่เนี่ยจังแผลวันนี้ก็คือเฮ็ดไห่ครับเก็บงานไห่เบิดนะครับกันโชว์มันนี่เพื่อเปลี่ยนใหม่นะครับพ่นสีให้ใหม่นะครับบ่ต้องห่วงอ่ะคันที่สามต่อไปเลย ห้าศูนย์ศูนย์สามคันนี้มาเบิ่งเอา คันนี้ผมเบิ่งแล้วมีห้อยแกะฝาหนานะครับนี่มีห้อยแกะฝาหนา ฝาเพิ่นเป็นฝาเก่าครับ ฝาของเพิ่นเลย ก็มีอยู่ จุดเดียวนะครับก็คือแกะฝาหนาเฮ็ดสีอาจจะเป็นกระท้อหินครับเพราะว่าค่านี่ยังเดิมเบิดครับนี่ เดิมไปเลยมีแกะเทียเดียวนะครับ บางขั้นเพิ่งก็เข้มเฮ็ดสีให้แล้วบางขั้นก็ขั้นได้เฮ็ดนะครับเนี่ย สภาพตามที่เห็นเลยครับเนี่ย มาเบิ่งเลขไหมครับแค่นี้ โอ้เบาะงามเบาะงามแค่นี้ กูจะได้มาสองดอกครบครับ เอาเลขไหมแหมหกหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดว่าสันวาวก็ คือหน่อยแท้ ไปจะใส่แท้ที่นี่นะครับเบิ่งเอาครับภายใน นี่งามๆ โอ้ สภาพนี่โค้งสมเบิ่งเอา อันนี้เพิ่น เคยเก็บงานมาตลอดเบิ่งแล้วนะครับในส่วน คันนี้ฟ้า อย่างไรอยู่นี่นะครับเด้อบ่ได้เสียหายไปไหน นะครับแต่อยู่คือเก่า อ่ะมาเบิ่งเอกสาร นะครับเอกสารสำหรับคันนี้ นี่เลยปีหนึ่งเก้าครับ สองจุดสี่ ร้อยสิบห้าดีเซลอันดับที่หนึ่งครับ ไปไปอยากได้คันนี้ก็มาเอา โทรมาโลดนะครับ สภาพดีครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บงานให้อีกก็งามกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับเอาคันที่ สี่ไปนี่ สี่เก้าแปดสาม สี่เก้าแปดสามมาเป็นโครงสร้างคันนี้แกะฝาหนามาทีหนึ่งคือกันครับนี่ แต่ว่าข้านเดิมเนี่ยข้านเดิม ข้านเดิมเดิมเนี่ย รอยองค์รอยอากอยู่คือเก่าครับ สีข้านเก่าเลยครับสีโรงงานเลย นะครับ อ่ะ เครื่องแน่นๆ ตามสภาพที่เห็นเลยครับแต่มันใส่ไปแต่ใส่ทุกขั้นแหละครับโครงสร้างเพิ่นดีเบิดนะครับ คันนี้ก็เก็บงานมาคือกันอ๋อเพิ่นเพิ่นไปเก็บงานให้เพิ่นก็เลยแกะฝาหน้า ครับสองคันนี้นะ กุญแจมีคันเอ่อดอกนี้มีคันมีดอกเดียวเด้อ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เก้าหมื่นห้าพันกับสี่ร้อยหกสิบเมตรครับหกสิบกิโลเมตรครับ เบิ่งเอาไปนะ อันนี้บอกขาดนิดหน่อยนะครับตามสภาพนะครับ ภายในสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยโค้งสมกองสวยๆเลยครับเนี่ย นะครับมีเบียดเล็กน้อยอันนี้เก็บงานเลยครับไม่ต้องห่วงตรงนี้เด้อ เก็บงานให้นะครับ รับรองว่าสวยงามแน่นอน เอายางอะไร เอายางขั้นนี้ยางอะไรบ่มีเด้อ แสดงว่าพื้นเลื่อมใสมาด้วยนี่ ตามสภาพเลยพี่น้องเอ้ยขายตามสภาพเลย เอา มาดูเอกสารคันนี้ ปีหนึ่งเก้าครับนี่สองจุดสี่ร้อยสมาร์ทดีเซลอันดับที่หนึ่งครับ มาเอาโลดครับพี่เลขขั้นใด เป็นแต่ใส่สู้ขั้นนะครับราคาอาจจะ บอถึงสามแสนห้าก็ได้กระเบื้องเอาเพราะว่าผมถ่ายราคาจากส่วนกลางนะครับอ้าวขั้นที่ห้าครับสี่เก้าเก้าสองเลขทะเบียนงามมาก แล้วที่สำคัญรถก็งามด้วยนะครับผมนี่บ่เคยแกะดิ กูด่า ผมเป็นคนแกะคนแรกเลยมั้งเนี่ยเปิดซิ่งเพิ่นเนี่ย <laughs> ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่เลย กูด่าเครื่องเพิ่นฟิตคักไหล เบิ้งเอาครับขั้นนี้ก็งาม เบิ้งเอาอ่ะเมื่อเบิ้งเลขไม่เพิ่นเท่าไหร่ ภายในเป็นยังไงภายในก็บ่ขาดนิดหน่อยครับนี่บ่ขาดนิดหน่อยตามสภาพแล้ว กุญแจได้ไหมสองดอกเลยครับครบครบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับตามที่เห็นเลย นะครับตามที่เห็นเลย เนี่ยภายในแบบนี้เลยครับงามๆโอ้ คันไหนก็ได้นะครับเบิ้งเอารถเนี่ย เบิ้งเอาแต่ที่นี่ ยางอะไรอยู่ครบครับคันนี้ โอ้หาเบิ้งเอกสารครับ คันนี้ก็อย่างที่ว่าละปีสิบเก้าแท้นะครับไปสิบเก้า สองจุดสี่ ร้อยสิบม้านะครับดีเซลอันดับที่หนึ่งเนาะก็ อีกหนึ่งขั้นที่สวยงามนะครับเพราะว่าเซตนี้ หกขั้นนี้ขั้นไหนก็ได้พี่น้องเอ้ยเอ้าอีกขั้นหนึ่งครับขั้นสุดท้ายห้าแปดแปดศูนย์เอ้ยห้าศูนย์ศูนย์แปดอ่าห้าศูนย์ศูนย์แปดห้าผู้ใดมัก ป้ายทะเบียนก็เอาไปโหลดโอ้รถงามครับไม่เคยแกะเลยครับ จ้ะ ฟังเสียงเครื่องเอารถเครื่องยนต์เพิ่นน่ะ นิ่งคักนะครับ โอ้คันนี้งามนี่นี่เพกเด็กเอาเลยดิ สามารถจองสิทธิ์ได้เอาบัตรประชาชนรอก่อนราคาออกจะค่อยโอนตัง มาจำ เข้าไปในระบบนะครับหาพันบาทเพื่อล็อกรถอ่ะกุญแจได้มาสองชุดเต็มๆครับสองดอก บ่ขาดนิดหน่อย เลขไม่อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกับแปดร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรที่ใส่ไปครับตามที่เห็นเลย นี่แหละครับก็คือรถคุณภาพดีนะครับ รถเบอร์สัญญาเซาที่เขาเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นอีกหกขั้น หนึ่งเซตที่ผม นะครับได้จัดมาให้พ่อพี่น้องได้เป็นทางเลือกนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่อย่างอะไรเห็นเห็นเลย ก็ตามนี้เลยครับเนี่ยพระเบิกเอกสารคันนี้ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ปีหนึ่งเก้าครับ สองจุดสี่ร้อยเซมาดีเซลครับ งามครับครับ นี่แหละครับนี่คือเซ็ตหกคันที่ผมได้คัดมาให้พี่น้องพี่น้องเป็นเซตที่สอง เซตแรกไม่อยู่เจ็ดคันนะครับคันใดก็ได้ครับที่ พอพี่น้องเห็นแล้วมันเป็นตะง่ามไปแต่ไส้นะครับทักมา เบอร์ก็อยู่ข้างหน้านี่แหละครับเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ผู้ใดประกล้าโทรก็ทักไลน์มาเป็น ไอ ดี ไลน์มาเลย นะครับเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งราคานี่ก็นะสิบ่เกิดวันพุธนี่แหละครับ วันพุธนี่ก็ว่าวันที่แปดที่เก้านี่แหละเดี๋ยวมันก็ออกแล้วนะครับถ้าผู้ใดงบพ่อซื้อสดบ่มีแวดจักบาทซื้อ เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นผู้ใดอยากได้ เฝ้าโทรมาสำหรับคลิปนี้หกขั้นนี้ฝากไว้แน่ สำหรับงามๆไปแล้ว สวัสดีครับ